15. บทสวดอุปนิยสูตรอุปปันยติชีวิตามัปปามายุงชารูปนีตัศนะสันติตานาเอตังพยังมรณเปขามาโนปุญญานิกะยิราถะสุขาวะหานิอุปปัยติชีวิตามัปปะมายงช้ารูปนีตัศนะสันติตานาเอตังพยังมรณนเปขามาโน โลกามิสังปะชะาเหสันติเปโคโ,โยทากาเยนะสังยะโมวาจายะอุทเเจตสาตังตัสสะเปสตัสสะสุขายะโหติยังชีวามาโนปะกะโรติปุญญธรรมโมหเวรคติธรรม,มาจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธรมเมสุจินเนณะทุกขติง คัจฉติธรรมจารีสเพสังคาราอนิจจติยะธาปัญญายะปัสสติอาทานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสเพสังคาราทุกขาติยะธาปัญญายะปัสสติอาทนิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสเพธรรมะนัตตาติยะธาปัญญายะปัสติ อาถานิพินทัติทุกเขเอสามาโควิสุทธิยา 16. บหกบทสวดอปัปปนาะชาดกอัปัน,นากฐา,านะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตัธัญ,ญายาเมทาวีตังคันเหยยะอปัปปนากังพระหุงเวลสะระนางยันติปัภะาตานิวานานิจัอารามะลุคติยะ ลุกขจตยานิมนุษสาพยาตาชิตาเนตังโขสารานาเขมังเนตังสารณะมุตตมังเนตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุกขะปะมุตจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังกันจะสารานาคโตจตาริอริยะสัจจานิสัมมปัญญายะปสติทุกขังสุขทุกขะสมุปปาทางัง ทุกขัสัจจะอติกมังอริยันจะอัตถางกิกังทุกขูปัสะมะคามินังเอตังโขสาระนังเกมังเอตังสาระมุตตมังเอตังสาระมาคัมมะสัพพทุกขาปะมุจติสิ 17. บเจ็ดบทสวดพัเทกะรัตตะคาถา อาตีตังนานวาคเมยยะนปปติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรกำนิงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาตีตามปะหินันตังอัปปตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุป,ปันน,นจะโยธรรมังตัฏฐตัฏฐวิสัตต วิปัสสติอสังหิรังอสังกุป,ปังตังวิธามะนุภูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมในปัจจุบันไม่งอนเงานไม่คอนแคลในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้น,นเนืองให้ปุกป,ป่งเถิดอัเชวะกิจจะมาตัปังโกชัญญามะระนางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้และใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นาฮีโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนณมัจจุนาเพราะว่าความผัดเลี้ยงกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรัตะมัตันติตังตังเวพัเทกะรัตโตเตสันโตอาจิกะเตมุนิเตพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนนี้แล่สิบบทสวดปินหะปัจเจเวคณะปาทะแมชลาธร,รมโม,มหิฉลังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพลความแก่ไปไม่ได้พยาทิรมโม,มหิพยาทิงอนาตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณธรรมโม,มหิมรณะงอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดผ้าจากของลกของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมัสโกมิกรรมัายาโท กรรม,มโยนิกรรม,มพันธุกรรม,มปฏิสรรารนาเรามีการเป็นของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรม,มกริสามีกัลยาณันางวาปะปังวา,ปา,ปงวาตัสะทายาธาภวิสามิเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืดไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวกิตัพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดสิบก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขับปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสขปัตตาจะนิโสกาขนตุสเพปีปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสามภาตังปุญญะสัมปะทังสเพเทวาโนโมตันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยาทานางทัตทันตุสัทยาสีลังรักขันตุสัพทาภาวนาภิรตาโหตุคชันตุเทวตาคตาสะเพพุทธาภรัปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพปโซ ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิณีโสเปขาเรโพธิฆาเรตหิงตหิงตาธรรมมาทานีน่ะเาวันตุปูชิตาโสทิเกโรเตทวิหารมันเรเทราจะมัชฌาวะกาจะพิขโวสารามิกาธนะปฏิอุปัสสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสระ สัปปานะภูตาสุกิตาพระวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจัอันทัมภาวสังเสทชาตาอัถาวปปาติกาเนยานิกังธรรมะวัรังปฏิจเตจเพปิทุกขสะกะรโรตุสังขยังท้าตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัตทราะปุคาราสังโฆโหตุสัมโควาอัธยาจะหิตายาจะอัมเหรักขตุสัตธรมสัพเพปิธรรมจาริโน วุติงสัมปาปุเนยามะทมเมอริยประปเวทิเตยยี่สิบเอบทสวดสาัาพปฏธิธานาคาถาแปลปุญญสิธานิกตัสสะยานัญญาณิกตานิเมเตสัญจะพาคิโนโหตุสัตตานันตาปะมานากาเยปิยาคุณะวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจกพยาทิฏฐาวา อันเย,ยมัชชัต,ตะเวลิโนสัตตาติดฐันติโรกัสมิงเตภุมมาจัตุโยนิกาปจเจกาตะจัตุโวการาสังสารตาภาวาพเวยาตังเย,ยปติธานมเมอนุโมทันตุเตสังเตสยังเย,ยจิมังนับปะชานันติทเทว,วาเตสังนิเวทยุมายาธินานะปุญญาณนะัง อนุโมทนานะเทตุนาสเพสัตาสธาหนตุอาเวลาสุขชีวินโนเคมัปปทันจปะปปนตุเตสาสาติชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกัมเนดสี่มีกันห้าแลกันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เหล่าได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดกอสัตว์เหล่าได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลาที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามเอเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เรานั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัตว์จะอธิษฐา,อา,ษานอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงส์งแห่งการบูชาพระอัตนาตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระผลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมตนาแล้วปรดอนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพักกลิ่งภัยรีพินาโดยมูลนิธิสมเด็จพระยาณสังวรวัดประวณทิเวท,ท,ทิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สาถึงสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุกระการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทัท้งปวงพ้นจากความทุกข์ายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนาสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นทรามสาเร็จในการวิปัสสนากรรมฐา,านเกิดปัญญาญาณและ,จะเจริญด้วยจัจตุพิทธพรใจทั้งสีคืออายุวันหนะสุขะ,ะละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวย,ยอดเสรีฐีทุกท่าน